เวลาเดินทางนะครับตอนนั้นสมัยนั้นนะครับประเทศเวียดนามยังไม่มีถนนใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ยังไม่มี
เวียด
รถ
เวียดนามไม่ค่อยไม่ค่อยมีไฟแดงนะคะ
รางรถไฟ นะครับผม ก็เลย
แต่ว่า
เดินเป็นแบบเดินทางนะครับมัน
การสัญจรจะ
ค่อนข้างลำบากนะครับผม
ใช้การขอทางโดยการบีบแตร
ก็เลย ฝรั่งเศสนะครับเขาสร้างรางรถไฟขึ้นมานะครับเพื่อจะขนของนะครับหรือว่าขนขนอาวุธนะครับผมไปที่เวียดนามกลางกับเวียดนามเหนือนะครับผมเพื่อจะ
ดู การขอทางของจราจีรใช้การบีบ
ต ประเทศเวียดนามนะครับผม
แตรเพื่อทักทายขอทาง
ก็เลยแต่ว่าเป็น หลังจากที่ ฝรั่งเศสนะครับแพ้เวียดนามในช่วงสงคราม
นี่คือมารยาทของเวียดนาม
เรียบร้อยนะครับผมเขาก็ถอยออกจากจากเวียดนามหมดเลยนะครับผมส่วนรถรางนะครับเขาเอากลับไม่ได้นะครับผมก็เลยยกให้เวียดนามเลยนะครับผมก็ถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ เป็น รถรางของ
การจราจรก็ติดขัดอยู่ แต่ว่า
รางรถไฟของเวียดนามนะครับผม
ติดขัดรถมอไซค์มากกว่า
มีแค่รางเดียวเท่า